สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาที่ตำหนักของปู่อนันตนาคราชนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับอาจารย์บอลนะครับอ่ะใครเข้ามาก็พิมพ์คำว่าสาธุเอาเด้อครับเด้อสำหรับแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาหาอาจารย์บอลนะครับนานๆที่กันนะครับ ที่แอดมินได้เดินทางมาหาอาจารย์นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ อาจารย์จะปล่อยตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นะครับ ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วังปู่อนันตนาคราชของอาจารย์บอลนะครับ แอดมินก็ได้ยินข่าวว่าอาจารย์บอลงวดที่ผ่านมารัฐบาลไทยนะครับ เข้า 06 ตรงๆนะครับ
นะคะสำหรับผู้ใดที่อยากจะหยิบจับ
ใช่ครับ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่แม่น
งวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขเข้า
เข้าครับศูนย์หก
อันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของอาจารย์นะครับ
เพราะว่าให้แค่จุดธูป
อยู่ที่วังปู่อนันตนาคราชนะครับอ่ะแวะมาอุดหนุนหน่อยด้วยครับเด้อก๋วยเตี๋ยวสะอาดอร่อยนะครับ
ใคร จะตามน้องบอลก็
ของเจเล็กนะครับ
จองลอตเตอรี่ไว้ก่อน เดี๋ยวหมดเผื่อไปชนกับของคนอื่นเนาะเผื่อดัง
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์บอลนะครับโดนๆมาเจออาจารย์นะครับ ถือว่าโชคดีนะครับวันนี้
ครับ
อาจารย์เพิ่นจะปล่อยแนวทางให้นะครับ
ครับ
ปล่อยรัฐบาลไทยวะอาจารย์
รัฐบาลไทยครับ
อืม
เอาไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ ไปหยิบลอตเตอรี่ไปเนาะครับ
ครับ
เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่างวดที่ผ่านมา เด็กอาจารย์เข่าศูนย์หกป่ะครับ
แม่นครับ เข้าศูนย์หก
ครับ
หันเอาไปตามออมสินเข้าสามตัวเลยบ่สามศูนย์เก้าเนาะ
อ
มันอยู่ในืชุด
มออมสินกับโชคดี
แม่นครับ แม่นครับ
แสดงว่า FC ของอาจารย์นี่เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภกับอาจารย์มาตลอดเนาะครับนี่
แม่นครับ มื้อวานนี้ก็พอน่าจะได้กันหลายอยู่
อืม ครับ
ลอตเตอรี่เพราะว่าก็แจ้งเพิ่นก่อน
ครับ
เมื่อกี้นะคะ แอดเห็นว่า เอ่อ ลูกศิษย์อาจารย์มาไหว้ปู
แม่นครับ แม่นครับ
เพิ่นถึกเลขบ่คะอาจารย์
เพิ่นถูกเลขครับ เพิ่นมาขอไว้ ส่วนมาก อ่า คนมานี่
จะบนหรือเปล่าคะ
จะมาขอ แม่นครับ มาบน
อืมค่ะ
ว่าอยากมีโชคมีลาภบอลก็จะบอกว่าให้ไปจุดธูปขอปู่
ค่ะ
บอลจะเริ่มจะเฮ็ดคลิปเพราะว่าหยัง คนมาแล้วมาจุดธูปเองแล้วถูกจั่งซี้หลาย ได้ อ่า ถ่ายคลิปเนาะ เวลาคนมาบอลก็มีแต่ไปหาเพิ่นแล้วก็ไปเว้าแต่ว่าบ่ได้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปแหมครับ อ่า เดี๋ยวต่อไปจะเริ่มเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว เพราะว่า
ต่อไปอาจจะได้เบิ่งทาง YouTube พร้อม
แม่นครับ
ค่ะ ตอนนี้มีทางเพจนะคะอาจารย์
แม่นครับ มีทั้งเพจ
อาจารย์บอกเพจ FC นะคะ
เพจก็จะเป็นอาจารย์บอลวังปู่อนันตนาคราชนะครับ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะครับ
แคปหน้าจอเนาะพี่น้อง
อ่ะฝากเพจนะครับ ใครที่อยากติดตามนะครับ เผื่อเจ๊ตังไม่สะดวกมา
ค่ะ
ก็ติดตาม
เห็นบ่พี่น้องค่ะอ่าแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอ
อ่ะโชคให้ทางช่องบุญธรรมนำโชคด้วยอาจารย์เด้อเดี๋ยวผมจะเขียนตัวเลข
อ่าอาจารย์ขออนุญาต
อ่ะ
ให้ชัดๆอ่ะนะคะสำหรับท่านไหนเนาะอาทีละกล้องเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ให้เจ๊ต่างจับให้นะครับ
จะได้ชัดๆนะคะอ่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอหนึ่งสองสามถ้าใครไม่ได้ก็ค่อยทักหลังไมค์อีกทีหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเจ๊ตังเขียนไว้ให้
อันหนึ่งสองสามนะคะอ่าแคปหน้าจอนะคะ ทีละกล้องเนาะเดี๋ยวกล้องนี้ก่อนอ่าใครเข้ามาแคปหน้าจอได้ได้เลยนะคะ วังปู่อนันตนาคราชนะคะอยู่บ้านยังก็อาจารย์
บ้านแก่งนาขามครับ ตำบลนาจารอำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะ
ถ้าใครมาไม่ถูกก็เช็ค อ่า พิมพ์ Google ครับ ตามชื่อเพจได้เลย แล้วก็เช็คอินมาได้เลยครับ
ค่ะ ปักหมุดมาเลยเนาะค่ะเนาะ
ปักหมุดมาเลยครับ
ตำหนักเปิดทุกวันอยู่บ่อาจารย์
เปิดทุกวันครับ
เปิดเวลา
ตำหนักเปิดทุกวันนะครับ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
อืมแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอ่าสำหรับผู้ใดที่ติดตามตัวเลขแนวทางนะคะ อยากจะได้ตัวเลขแนวทางเอ่อในงวดวันที่สิบหกเนาะเพื่อไปหยิบจับลอตเตอรี่นะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์เว้าสู่
ครับ
FC ฟังนะคะ
อ่ะ วันนี้นะครับ วันนี้ให้วิ่งห้านะครับ ใครที่ชอบเล่นวิ่งนะครับ
ค่ะ
อ่ะ เล่นวิ่ง
ซ้ายวิ่ง
สายวิ่งนะครับ ก็จะเน้นๆคือห้าหกหกห้า
ห้าหกหกห้าค่ะ
อ่ะพิมพ์ไว้ด้วยนะครับ เผื่อบางท่านมาไม่เห็นนะครับ ห้าหกหกห้านะครับ ก็จะมีเลขสองตัวที่จับคู่ให้ก็จะมีห้าเก้าห้าสามห้าแปดครับ
ห้าเก้าห้าสามห้าแปดค่ะอาจารย์
ครับผม แล้วก็สามตัวมีสามชุดนะครับ ห้าแปดหก
ห้าแปดหกค่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าค่ะ
ครับแล้วก็ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามค่ะ
ครับ
อาจารย์ย้ำสองตัวมาก่อนนะครับ สองตัว
ห้าหกหกห้าครับ
ครับห้าหกหกห้า
ครับ ตัวนี้ตัวเน้น
ค่ะ
นะเดี๋ยวเฮียบุญธรรมเขียนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวจะหลอก
ครับ แล้วก็มีห้าเก้าห้าสามห้าแปด
ครับ อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อันนี้ต้องเขียนห้าเก้าห้าสามห้าแปดได้ประมาณเก้าเก้าเก้าห้าเก้าสามเด้
ห้าเก้า
ห้าเก้า
แม่นครับห้าเก้าห้าสามห้าแปด
เจ้าเขียนผิดเห็นบ่นั่นต้องคอยเบิ่งกับผิด
ห้าเก้า ห้าเก้าห้าสามห้าแปด
ห้าเก้าห้าสามห้าแปดจ้ะ
ห้าเก้า
ครับ
ห้าสาม ห้าแปด
อุ่นทำ
ครับ
อ่าถึงแล้ว
อ่ะโอเค
นั่นละ เขียนให้ถูกนะคะ
งวดเมื่อกี้ตรงๆบอาจารย์
แม่นครับเข้าตรงตรงครับ
อืมเขาตรงๆสูงหกนะครับ
ศูนย์หก ปู่กลับมาแล้ว เพราะว่ามีความรู้สึกแปลก
เป็นยังไงคะอาจารย์
เว้าให้เจ๊ตังฟังว่างหั้นนี่ก็คือ
ค่ะ
เอาง่ายง่าย
คนลุกเนาะ
คำนวณแล้วมันบ่ได้ตามที่คำนวณ แต่ว่าบ่รู้ว่าเลขชุดเนี้ยมันเข้า
ค่ะ
แล้วก็ มันเข้าโดยที่เราก็คิดว่าเราคำนวณสูตรเก่าเราอยู่
ค่ะ
ครับ
อืม ตรงกันเป๊ะเลยเนาะ
แม่นครับ
กับของอาจารย์น็อตพร้อมแม่นแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
งวดที่ผ่านมากับอาจารย์บอลกับเขาอาจารย์น็อตกับเขานะคะ
ถ้าไผติดตามบอลกับอาจารย์น็อตนี่จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลย เพราะว่าไอ้น็อตให้สี่เก้า บอลให้ศูนย์หก
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากถ้าคนติดตามบอลกับอาจารย์น็อตก็สิได้ทั้งทั้งสองคนอยู่แล้ว
คิดว่า FC หลายท่านคงจะรวยนะงวดเมื่อกี้
แม่นครับ เพราะว่าบางคนก็รู้จักบอลมาจากอาจารย์น็อต
ค่ะ
ครับ เขาก็เล่นทั้ง เอาง่ายง่ายเขาก็ตามทั้งสอง
ค่ะ
แม่นครับ มันก็เลยรับโชคเนาะเจ๊ตังเข้ามาเข้าพร้อมกัน
แม่น ค่ะ
ครับ
คิดว่าหลายคนนะคะ ต้องโชคดี ถ้าผู้ใดอยากโชคดีกันสิในคลิปนี้แหละพี่น้องจะเป็นการกลับมาของอาจารย์บอลแล้วก็อาจารย์น็อตน่าจะพร้อมกันเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
นะคะ ถือว่าเป็นเขานับเป็นเทื่อแรกไปบ้องวันนี้
แม่นครับ นับเป็นเทื่อแรกแล้วก็เป็นข่าวดีพร้อม
ค่ะ
ครับ
อ่ะ กลับมาครั้งแรกนะคะ ในรอบวันที่ 16 กันยายนนะคะ พศ 2567 นะคะ การกลับมาของอาจารย์บอลนะคะ เข้าถือว่างวดแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็น 06 ตรงๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
งวด
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมันนี้อาจารย์เพิ่นก็เอาแนวทางให้นะครับ อาจารย์บริปล่อยหน้านะเนาะครับเนาะปล่อยเฉพาะกลุ่มเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ กลุ่มก็บ่ค่อยได้ให้
ครับ
อืม
ที่เน้นๆวงกลมสีแดงคือห้าหกหกห้าอาจารย์
แม่นครับ
ห้าหกหกห้านะครับ คือตัวเน้นนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับวิ่งห้านะครับ
เดี๋ยวให้ดูตัวเลขก่อน
วิ่งห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 16 กันยายน 2567 นะครับ
อ่าสำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาติดตามตัวเลขนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลขของอาจารย์บอลนะคะท่านผู้ชมอ่ะ
สามตัวอาจารย์เน้นๆให้ตัวใดเนาะเนี่ย
สามตัวเน้นให้เป็นแปดห้าหกครับ
แปดห้าหกนะครับ
นั่นล่ะ
เป็นชุดแรกนะครับของอาจารย์ให้นะครับศูนย์แปดห้าห้าเก้าสามก็อย่าตัดทิ้งนะครับ
แปดห้า
ถือว่าเป็นตัวกันไว้นะครับสำหรับสองตัวห้าหกหกห้านะครับ คือตัวเน้นนะครับ ตัวกันจะมีห้าเก้าเก้าห้าห้าสามสามห้าและห้าแปดแปดห้านะครับอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เป็นช่วงให้ FC เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ
มา
อาจารย์ถือได้อยู่บ่ครับ
ได้ครับได้
อ่ะขออนุญาตด้วยอาจารย์เด้อ
อ่ะก็ได้อยากไล่รางวัลที่หนึ่งกลับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องค่ะ
นี่นะครับ
อ่ะให้แคปหน้าจอไว้นะครับ
อะแคปหน้าจอไว้นะครับ
ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่แอดมินเนี่ยมาเจออาจารย์บอลนะครับนานๆนะครับ จะได้เจออาจารย์ครั้งหนึ่งนะครับ
ซ้ำอาจารย์เอิญมาเอานะคะสำหรับผู้ใดหาแนวทางที่อยากไปหยิบจับลอตลอตเตอรี่นะคะพี่น้อง โชคดีแล้ววันนี้นะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะว่าส่วนบุญธรรมไหม
ครับ
อาจารย์สิอยู่อยู่วันนอกก็เลยคิดว่าจังซี่เนาะ
อยู่ครับบ่ค่อยได้ไปไส
ตำหนักก็เปิดทุกวันเนาะอาจารย์เนาะ
เปิดทุกวันครับใครที่จะเข้ามากราบไหว้ก็เดินทางมาได้
อ่ะ
ค่ะอ่ะ สรุปตัวเลขนะคะ จะเป็นชุดนี้นะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามาแคปหน้าจอเฮงๆรวยๆนะคะ
ขีดวงกลมสีแดงนะครับก็คืออาจารย์เพิ่นน่ะเป็นต้นเน้นของอาจารย์นะครับห้าหกหกห้านะครับสามตัวจะมีแปดห้าหกนะครับอ่ะฝากไว้เป็นแนวทางไว้นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับอาจไปหยิบจับตัวลอตเตอรี่ไปเด้อครับเด้อ
อ่าเดี๋ยวสีกล้อง
สำหรับตัวกันก็อย่าตัดทิ้งนะครับห้าเก้าเก้าห้าห้าสามสามห้าได้ห้าแปดแปดห้านะครับ
อืมสามกล้องสี่กล้องอ่ะ
อ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์บอลนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์แป๊บนึง
ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมันมันๆนะครับ สวัสดีครับ